วันเดียวในรอบปีที่รบกวนพวกเรา ก็โดยปกติแล้วเรื่องบอกบุญเรียอะไรนี่ไม่เอาเลย นั่งเฉยๆให้เขาเอามาให้ เขาไม่ให้ก็เรื่องของเขา แต่คราวนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องของในหลวง และที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเป็นความสามัคคีในชุมชนของเรา ก็เลยรบกวนพวกเราช่วยกันทำ ส่วนใหญ่ได้มากได้น้อยท้ายสุดตอนมอบให้เขาก็เติมเป็นตัวเลขกลมๆไปอยู่แล้ว หรือถ้าหากว่าใครจะเติมให้แต่แรกก็จะดีมาก ตั้งแต่ วันที่เท่าไหร่28ใช่ไหมกันยายนเป็นต้นมาวันที่13ตุลาคมเป็นวันนวมินทร์มหาราช อ่านว่านวมินทร์เลยนะตรงๆเลย เนื่องเพราะว่าหลักการสมาสสนธิของภาษา ถ้าหากว่าคำที่มีตัวการัน แล้วมีคำต่อเขาจะตัดการันออก แต่ให้อ่านเหมือนกับมีการัน อย่างเช่นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ถ้าหากว่าเราอ่านตามตัวหนังสือคือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา แต่ก็อ่านแค่พระเทพรัตนราชสุดา ก็เลยเป็นอะไรที่เข้าใจกันยากนิดหนึ่งสำหรับคนที่ไม่เคยชิน อันนั้นวันนี้ก็เลยเป็นวันนวมินทร์มหาราชยืนยันได้เลยว่าเราอ่านถูกต้องนะ เดี๋ยวกลายเป็นวันนวมินทรมหาราช แบบเดียวกับพระปรมาภิไธยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10สมเด็จพระรามาธิบดีศรีสิน ใช่ไหมมันคือสินธระนั่นแหละแต่คราวนี้ก็เอาการันออก มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว บางทีเราก็สงสัยว่าทำไมอ่านด้วนๆแต่คราวนี้ถ้าหากว่ารู้ที่มาที่ไปก็ไม่เป็นไร ก็ต้องเจริญพรขอบคุณทางชุมชน โดยเฉพาะเทศบาลตำบลทองผาภูมิและเทศบาลตำบลท่าขนุน เรามีสองเทศบาลแต่ก็เหมือนกับเทศบาลเดียวคือร่วมมือร่วมใจกันทำงานเสมอ เป็นเรื่องที่หาได้ยาก เพราะว่าบางแห่งนี้เทศบาลเดียวกันยังตั้งแง่ใส่กันเลย เพราะว่าอีตอนที่เขาเรียกอะไรนะเลือกตั้งใช่ไหม อีตอนเลือกตั้งมันคนละทีม เข้าไปเป็นเทศบาลเดียวกันแล้วยังไม่ลืม เรื่องพวกนี้เราต้องเข้าใจว่าการแข่งขันคือการแข่งขัน หลังการแข่งขันแล้วพวกเราก็อยู่ชุมชนเดียวกัน อยู่สถานที่เดียวกัน มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันตามปกติ ไม่ใช่ว่าแข่งแล้วก็แข่งกันไปตลอดปีตลอดชาติ เหมือนกับการแข่งกีฬานะ ตอนแข่งก็ประเภทแข่งกันจะเป็นจะตายพอเลิกแข่งก็เห็นกอดกันกลม นั่นแหละก็คือเรื่องของสปิริต บางทีถ้าแปลเป็นภาษาไทยต้องใช้คำว่าจิตสำนึกความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา แต่ว่าของเรานี่ถือว่าดีเพราะว่าเราร่วมมือทำงานอยู่ด้วยกันมาตลอด เป็นเรื่องที่ชุมชนอื่นเขาอาจจะอิจฉา แต่ก็ต้องปล่อยให้เขาอิจฉาไป อันนี้วันนี้ที่เราทอดผ้าป่าทุนการศึกษาวัดทั่วประเทศเขาทำกันหมด แล้วที่เหลือเชื่อก็คืออาตมาภาพเป็นคนประท้วงไปเอง ว่าตอนแรกเขาใช้คำว่าทอดผ้าป่าทุนเล่าเรียนหลวง แต่ให้ทุกวัดจัด อาตมาภาพทักท้วงไปกับผู้แทนพระองค์ว่า ถ้าหากว่าคำว่าทุนเล่าเรียนหลวงในความรู้สึกของคนทั่วไปมีสองอย่าง อย่างแรกก็คือเป็นทุนที่มาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อย่างที่สองก็คือส่วนราชการตัดงบประมาณมาให้ อย่างนั้นเรียกว่าทุนเล่าเรียนหลวงได้ แต่ถ้าหากว่าทอดผ้าป่าทุนเล่าเรียนหลวง อันนี้ไม่ใช่แน่ยกเว้นอย่างเดียวว่าจะไปเอาจากวัดหลวง ไม่ใช่วัดทั่วๆไป คราวนี้พอทักท้วงไปในที่ประชุมก็ไม่นึกว่าเรื่องจะไปถึงพระเนตรพระกรรณ นั่นก็เลยเปลี่ยนเป็น สมทบกองทุนเล่าเรียนหลวงชัดเจน ไม่ใช่ทอดผ้าป่าโครงการทุนเล่าเรียนหลวง แต่เป็นการทอดผ้าป่าเพื่อสมทบกองทุนเล่าเรียนหลวง เรื่องที่ไม่ถูกต้อง หรือว่าไม่ดีไม่งามในสังคมของเราถ้าเกิดขึ้น ต้องมีคนกล้าพูดกล้าทักท้วง ถ้าเรามัวแต่รักตัวเองแล้วไม่กล้าพูด กลัวคนไม่ชอบหน้าเรา กลัวเจ้านายเหม็นขี้หน้าแล้วแป๊กเราจะหาความเจริญไม่ได้ ถ้าลักษณะอย่างนี้เรารักตัวเองมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรารักความถูกต้องความดีงามมากกว่าต้องกล้าพูด เพียงแต่ว่าเวลาพูดไปแล้วถ้ามีอะไรกระทบกระทั่งกันก็ต้องมีการขอโทษขออภัย แล้วในเมื่อคนเขาขอโทษถ้าหากว่าเราเป็นฝ่ายรับก็ควรให้อภัยแก่เขา มีผู้รู้ก็บอกว่าการขอโทษเป็นการขอที่ไม่น่าละอาย ส่วนการให้อภัยก็เป็นการให้ที่ไม่สิ้นเปลือง จึงเป็นเรื่องที่ควรจะมีในสังคมของเราให้มากเข้าไว้ โดยเฉพาะช่วงนี้ต่างประเทศมีศึกมีสงครามรอบไปหมด ถ้าหากว่าบ้านเรารักใคร่สามัคคีสงบเรียบร้อยได้จะเป็นเรื่องอัศจรรย์มาก เนื่องเพราะว่าแม้แต่แข่งกีฬาเรายังเชียร์คนละทีม ในเรื่องระหว่างประเทศก็เหมือนกันแต่คราวนี้เรื่องระหว่างประเทศเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ต้องปล่อยให้พวกเซียนในการทูตเข้าไปจัดการกัน เพราะนั้นเขาเก่งเขาพูดชัดแต่เตะไม่ถึง สามารถที่จะแก้ตัวได้ทุกรูปแบบ ซึ่งมันไม่ใช่นิสัยของเรา ถ้าเรามีอะไรก็ว่ากันตรงไปตรงมา ดังนั้นเรื่องอะไรที่มันจะกระทบกระเทือนเป็นวงกว้างก็พูดน้อยหน่อยก็ได้ คราวนี้ในเรื่องของการทอดผ้าป่า อันดับแรกเลยคือผ้า ผ้าก็คือผ้าไตรจีวร ความจริงคำว่าจีวรในภาษาพระคือผ้าที่กว้างคืบยาวคืบขึ้นไป เรียกได้เลยว่าจีวร แม้กระทั่งจีวรผืนใหญ่ๆที่เห็นโยมก็จะเห็นว่าเย็บต่อขึ้นมาจากผ้าผืนเล็ก ก็จะมีเขาเรียกมณฑลก็คือช่วงยาวหน่อย อัฐมณฑลก็สั้นลงมาครึ่งหนึ่ง กุสิเป็นแนวขั้นที่ยาว อัฐกุสิแนวขั้นที่สั้น แล้วก็มีอนุวาตก็คือขอบ ไอ้เรื่องพวกนี้ฟังไว้เฉยๆไม่ต้องจำเดี๋ยวปวดหัว เหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าพระของเรา เมื่อสละครอบครัวออกบวช ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรทางบ้านแล้ว พระพุทธเจ้าไม่อยากให้ไปรบกวนญาติพี่น้องของตนเอง ก็เลยให้เสาะหาแม้กระทั่งผ้าผ่อนท่อนสบายที่คนเขาทิ้งแล้วเอามาซักเอามาตัดเอามาเย็บเอามาย้อมทำเป็นจีวรใช้งาน ซึ่งสมัยก่อนมันก็ประเภทกระดำกระด่างไปทั้งตัวแหละเพราะว่าบางทีสีก็ไม่เท่ากัน ผ้าก็ไม่เหมือนกัน ถึงเวลาย้อมก็ติดเข้มบ้างอ่อนบ้าง แต่ว่าเป็นการสอนให้พระของท่านสมถะ รู้จักเพียงพอในสิ่งที่ตนเองหาได้ แต่คราวนี้อานิสงส์ของผู้ถวายหลังจากที่พระพุทธเจ้าอนุญาตให้รับผ้าคหปติจีวรก็คือจีวรที่ญาติโยมมีศรัทธาถวาย เริ่มตั้งแต่นางวิสาขามหาอุบาสิกาเห็นพระท่านไม่มีผ้าจะเปลี่ยน อนาถปิณฑิกะเศรษฐีก็สนับสนุนด้วย ก็ถวายคหปติจีวรพระพุทธเจ้าอนุญาตให้รับได้แต่รับได้ชุดเดียว เกินกว่านั้นถ้ารับมาต้องสละเป็นของกลาง หรือไม่ก็ทำวิกัปเป็นสองเจ้าของร่วมกับคนอื่น กันพระสะสมเอาไว้ แล้วจะรู้สึกว่าตัวเองร่ำรวยเพราะสมัยก่อนเรื่องข้าวเรื่องผ้า เขาถือเป็นทรัพย์สมบัติอย่างหนึ่ง ใครที่เรียนตำราประวัติศาสตร์เก่าๆจะได้ยินว่าเบี้ยหวัดผ้าปี ก็คือพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้ก็จะมีเงิน นะ แล้วก็ผ้าปีหนึ่งให้หนึ่งชุดสองชุดหรือผ้าพับหนึ่งสองพับแล้วแต่ นะถ้าหากว่าใครทำความดีก็มีการให้รางวัลเป็นผ้าเป็นต้น อานิสงส์ของผ้าถ้าหากว่าเราไปเป็นเทวดานางฟ้า มีเครื่องประดับเป็นทิพย์ทันทีเลย ถ้าหากว่าเป็นอาหารก็จะอิ่มทิพย์ไม่ต้องกิน ถ้าหากว่าเป็นพระพุทธรูปก็มีรัศมีกายสว่างมาก เรื่องของพรหมเรื่องของเทวดาเขาวัดกันตรงรัศมีใครสว่างกว่า ก็แปลว่าบุญมากกว่า คราวนี้ในส่วนของปัจจัยก็คือเงินที่จะมาเข้ากองผ้าป่าของเรา อันดับแรกเลยเราถือว่าเงินเป็นแก้วสารพัดนึกอยากได้อะไรสามารถเปลี่ยนได้ด้วยเงิน อานิสงส์ตรงนี้ทำให้เรามีความคล่องตัวในทุกๆเรื่อง ประการที่สองเราเอาเข้ากองทุนการศึกษา เรื่องของการศึกษาคือธรรมทาน พระพุทธเจ้าตรัสว่าสัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมเป็นทานชนะทานทั้งปวง ก็คือเป็นทานสูงสุดในพุทธศาสนาของเรา และวันนี้พวกเราได้ทำทานที่ใหญ่มากๆมีทั้งในส่วนของผ้าที่ถือว่าเป็นเครื่องประดับ เกิดไปกี่ชาติอย่างไรก็ต้องมีเครื่องประดับมีผ้าผ่อนท่อนสบายสมบูรณ์ ในเรื่องของเงินที่ถือเป็นแก้วสารพัดนึกสร้างความคล่องตัวให้กับทุกคน และในเรื่องของธรรมทาน เกิดไปกี่ชาติก็จะฉลาดมาก มีปัญหาทางโลกก็แก้ไขให้ลุล่วงได้ง่าย มีปัญหาทางธรรมติดขัดตรงไหนก็สามารถพิจารณาได้รู้แจ้งแทงตลอด จึงเป็นเรื่องที่เราควรที่จะทำให้สม่ำเสมอ ก็แปลว่าปีหน้าจะทำอย่างนี้อีกเพียงแต่บางทีอาตมานึกได้ก็แจ้งเร็วหน่อยนึกไม่ได้ก็แจ้งช้าหน่อย แต่ว่าทำอย่างนี้ทุกปี ถือว่าเป็นงานประจำปีอย่างหนึ่งของวัดเรา ทางคณะรวมใจพักของท่านอาจารย์วิชุอารมณ์ดีที่มาช่วยงานวัดท่าขนุนเป็นประจำและไปเปิดร้านกาแฟอารมณ์ดีที่ตลาดริมแคว ร่วมสมทบกองผ้าป่า 20,000 บาทนะจ๊ะ อาตมาภาพเป็นนักเรียนทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นแรกเลยนะได้2 ทุนด้วย
ครับ
ทุนละ 20,000 บาท ก็คือทุนเรียนดี เพราะว่าได้เกรด4ทุกวิชา แล้วก็ทุนทางไกล เพราะว่าเดินทางจากที่นี่ไปถึงวัดไร่ขิงประมาณ300 กิโล ปรากฏว่า2 ทุนที่มาก็ให้เซ็นรับเฉยๆแล้วก็หายไปเลย มาได้ยินทีหลังก็บอกจะเล็กรวยแล้วไม่ต้องเอาหรอก แต่ว่ามีชื่ออยู่ในพระเนตรพระกันว่าเราเป็นนักเรียนทุนและเรียนหลวงรุ่นแรก